เห็นไหม เขาชื่ออัลฟาลา อ่าฟัลลาเขาบอกว่าจานัลฟัลลาฮูกุตนะฮู ชาวนาได้เก็บเกี่ยวกุตุน กุตุน คัตตัน
ฝ้าย
ฝ้ายเห็นป่ะ กุตุนอ่า กุตุนกุตนะ กุตนะฮูเห็นไหม กุตนนอย่างที่ครูบอกว่าเวลาภาษาอาหรับบางทีเข้าเนื้ออนุโลมใช่ไหมว่าจะอ่าน กุต นะกุตนน บางทีอ่านพอข้างหน้าขึ้นด้วยกับดอมมะก็เลยเรียกกุตุน กุตุนจริงๆมันกุตนะว่าเวลาอ่านภาษาเป็นกุตุน เหมือนกับตัวนี้มีอะไรไปด้วย มีธรรมะไปด้วยนะ กุตนนนะแปลว่าฝ้าย ใครรู้บ้างประเทศไหนผลิตผ้าฝ้ายอันดับหนึ่งของโลก
อียิปต์
มาชาอัลลอฮ์ ฮะ ประเทศไหน
ไปอียิปต์หมดแล้วครับ
สมัยก่อนในอียิปต์แต่ตอนนี้น่าจะเสียแชมป์ไปแล้ว แต่ฝ้ายที่ดีที่สุดในโลกหรือว่าเขาว่ากันนะ คนอียิปต์ใครว่าอินเดีย อินเดียหรือว่าอียิปต์ เขาว่าอียิปต์เนี่ยฝ้ายดีที่สุดในโลก เขาว่าอียิปต์ แล้วก็เป็นฝ้ายที่มีอายุเก่าแก่ เพราะว่าสมัยก่อนฟาโรห์ใช้ใช้อะไร ใช้สำลีเนี่ยชุบน้ำยา อ่าเห็นไหมใส่ไปในอะไรในมัมมี่ ในพวก เขาเรียกว่าใส่ไปใน ตัวมัมมี่ ใครเคยไปดูมัมมี่บ้างเนี่ย ฮะ ยังไม่มีใครไปเลย <laughs> มัมมี่ก็ก็น่ากลัวเหมือนกันนะไปยืนดู อียิปต์ขุดขึ้นมาก็ เป็นพวกสมัยฟาโรห์ยุคไหนแต่ยุคไหนไปยืนฟังจนฟังจนมันอธิบายเก่งมากเราฟังปวดหัวไม่ไหวฟัง
มันฝัง
บอกที่มาเนี่ยจะมาดูที่นั่นมาดูหินดูปราสาทเก่าๆวังเก่าๆเท่านั้นแหละ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะไปดูเท่าไหร่นะ
มันอยู่ยังไงอาจารย์มันอยู่ฝังอยู่หรือว่าอยู่ในพีระมิด
ฝังอยู่ฝังอยู่แล้วก็เขาไปขุดเจอ อยู่ในห้อง
พีระมิดไอ้
อ่ามัมมี่อ่า มันขุดลงไปในภูเขา ก็จะมีสุสานกษัตริย์เขาเรียกสุสานกษัตริย์เขาเรียกวาดินมูลูก อยู่ทางตอนใต้ที่เมืองลุกเซอร์ คือภูเขาเรามองเห็นไม่มีอะไรใช่ไหม มันเอาหินปิดไว้แล้วมันก็ทับกันไว้ไม่มีใครไปเจอ อยู่มาวันดีคืนดีไอ้พวกฝรั่งมันคนอ่านอ่านเป็นอ่านในภาษาเขาเรียกอะไรนะ ภาษาเอ่อ ภาษาเขาเรียกไฮโดรกราฟิกหรืออะไรภาษาที่อยู่ของพวกพีระมิดอ่ะ ภาษารูปภาพอ่ะ อ่านไปอ่านมาไอ้ฝรั่งอ่านเป็น ว่าที่เขียนไว้เนี่ยหมายถึงว่ากษัตริย์คนนี้คนนี้ไปฝังอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเมื่อเอาแล้วมันก็ไปขุด ไปขุดเจอ อย่างไปเจอไปเจอกษัตริย์คนหนึ่งเนี่ยก็ จะมีคือคนตายกษัตริย์มีทรัพย์สินเท่าไหร่อยู่ในนั้นหมดเลย ทองคำมหาศาล แล้วมันก็เก่งจริงๆนะขุดไปในภูเขาเนี่ย ทางลงไปเนี่ยนี่เลยเรียมอยู่ขนาดนี้เรียม เหมือนเหมือนเวลาเราลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นห้องเนี่ยห้องเรียมๆอย่างเงี้ย ภูเขานะ มันสกัดแล้วก็สลักแล้วไปวาดรูปเทพเจ้าอะไรเต็มไปหมดเลยอยู่ทางทางเดินลงไป แต่เดี๋ยวนี้เขา แล้วตอนลงไปเขาก็ห้ามถ่ายรูปนะเพราะว่ากลัวว่าแสงมันจะไปดูด แสงแฟลชเนี่ยก็ห้ามใช้แฟลชถ่ายได้แต่ว่ามันจะไปกินสี ตอนหลังเขาก็เอากระจกมากันเลย แล้วก็มี มีความร้อนอบเพื่อรักษาภาพเอาไว้ เพราะว่าภาพพวกนี้มันอยู่มาเป็นพันๆปีไม่มีอากาศอะไรไปโดนมันก็อยู่สวยสดมันอย่างนั้นแหละ สียังสดอยู่แต่เวลามีอากาศเข้าไปคนเข้าไปลมหายใจแต่ละคนเข้าไปอยู่ มันไปกินภาพ นะภาพเริ่มเละลงเละลงเขาก็ต้องรักษาไว้ แต่จริงๆแล้ว สมัยเราเรียนก็ไปเที่ยวกันสนุกสนานไม่ได้คิดอะไร พอไปไปมาๆเราก็ไปเจอหะดีษนบีใช่ไหมนบีห้าม ที่จะเข้าไปสู่แผ่นดินที่ถูกสาป แผ่นดินที่ถูกทำลาย นะไม่ควรจะเข้าไป ก็ไปไปไปดู ห่างๆได้ไปดูให้เห็นถึงว่า คนพวกนี้ตะกับบวต่ออัลเลาะห์ใช่ไหม คิดว่าตัวเองเป็นไงโอ้โหมีกำลังมีอำนาจ วะฮาซิลอันฮารุตัจรีมินตะฮติแม่น้ำไนล์นี่ไหลอยู่โน่นใต้ใต้ใต้ฝ่าเท้า คือตัวเองเนี่ยครอบครองแผ่นดินความยิ่งใหญ่มากอย่างฟิรเอาน์ใช่ไหม จนกระทั่งประกาศว่าตัวเองเป็นไง ฟะกอละอานะร็อบบุกุมุล ฟะกอละอานะร็อบบุกุมุลอาลา ฉันเป็นเจ้าที่สูงส่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประกาศขนาดนั้นเลย สุดท้ายอัลเลาะห์ตะอาลาลงโทษพวกฟิรเอาน์ฟะอะคอดะฮุลลอฮุนะกาลัล
อาคิเราะห์
อูลานะนี่เป็นต้น อันนี้ก็เห็นว่าพวกฟิรเอาน์เนี่ยมี อะไรนะกุตุน มีคุตมีฝ้ายมานานแล้ว เขาบอกว่าชาวนาเนี่ยก็เก็บเกี่ยวกุตนะฮู เกษตรกรได้เก็บเกี่ยวฝ้ายของเขา ว่าบ้าอาหูเสร็จแล้วก็เป็นไง บ้าอย่าเบี้ยว ขายมัน เสร็จแล้วพอขายแล้วได้ตังมาซุมมัชตะรอบีบาดีสมานิฮี ก็เอาไปซื้อ อิชรอยัชจรีซื้อ นะบีบาดีบางส่วนของไรสมานิฮีราคาของมัน มายะตาจูอิลัยฮิ ในสิ่งที่เขามีความต้องการในชีวิตประจำวันของเขา มายะตาจูอิลัยฮิ อ่าก็คือชาวนาก็ขายข้าวใช่ไหม ขายข้าวไปเอาตังมาก็ไปตลาดไปซื้ออะไร ซื้อกะปิหัวหอม อ่าไป เผลอๆต้องไปซื้อข้าวเลยนะ ใช่ไหม เป็นชาวนาต้องไปซื้อข้าวเพราะไอ้ข้าวที่ขายไปมันไม่ได้กินหรอกปลูกไว้ขายแต่ที่กินในอีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหม หัวหอมกะปิน้ำตาลว่าไปความเสื้อพงเสื้อผ้า อ่า เพราะฉะนั้นอ่าทีนี้เราก็มาดูกันว่าเมื่อได้ความหมายแล้วมาดูว่า ตัวไหนเป็นเขาหาสามตัว เฟียมาเฟียลูมาดิน มีเฟียมุดอระแล้วก็เฟียลุนอัมอ่า ตัวที่หนึ่งเลยเฟียมาดินตัวไหน ฮะ จานา อ่าตัวที่สอง จานาเนี่ยเฟียอะไร เฟียมาดี แล้วก็ตัวที่สองในประโยคนี้ตัวไหนอ้าวปัจจุบันชื่ออะไรนะ
อัฮมัด
บังอัฮมัดตอนตอนเออมีชื่ออะไร อาลีอ่าอ่าตัวที่สองมีไหม
บา
บาอ่ะ บาอ่ะตัวที่สามมีไหมในประโยคนี้ ตัวที่สามมีไหมบังอาลี อ่ามีคำว่าซื้อนะ
นี่ซื้อ
อ่าซื้ออ่า
อิสตรอ
ซื้อนี่เป็นกริยาแน่นอน มันไม่ใช่คำนามอิจรอซื้อเป็นเฟียมาดีหรือมุฎอริ
อิสตรอ
เป็นตัวเป็นเป็นเป็นอดีตเป็นเป็นกริยาที่เป็นมาดีเป็นที่ผ่านไปแล้ว อ่าซื้อไปแล้วเป็นเฟียลุมา นะเพราะฉะนั้นอาจจะมามา มาช้าไปนิดนึงแต่ว่าเราเรียนไปก่อนหน้าแล้วว่ากริยามีมีเฟียมาดีเฟียมุฎอริเฟียลุมาดินเฟียมุฎอริเฟียลุอัมสามตัว นะ อ้าว
ยาตาจูอะไรนะอาจารย์
ยะฮตาจูอิลัยฮิ ยะฮตาจูเป็นอะไร อ่าเป็นเฟียมุฎอริแปลว่าต้องการมายะฮตาจูอิลัยฮิ รู้ได้ยังไงเป็นเฟียมุฎอริ มียาอยู่ข้างหน้ามาชาอัลลอฮ์ อ่าประโยคที่สอง อ่าประโยคที่สอง
Nadaron
ยานัจมัดดีน อ่ะ اقرأ الجملة الثانية อ่าประโยคที่สอง ได้ไหม หน้าอะไรดี นาซารัตติฟลู
อิลา
ตอ
อิลา
ตออิริ ยุฮัลลิกุ
ยู
อี อ่า مثل ลาอู บารักัลลอฮุฟีอ่าก็อ่านมาแล้วบอกว่านาซารติฟลุอิลัตตออิริ นาซารนาซารติฟลุอิลัตตออิริ วะฮุวะยุฮัลลิกุฟิสสมาอิ ฟะอะฮับบะอัยยะตีรมิสละฮู มีความว่า นาซาระแปลว่ามองดู อุนซุรุอุนซุรจงดูนาซาระ นาซาระ อัตติฟลูแปลว่าอะไรเด็กอ่าเด็กน้อย อ่าเด็กเด็กเล็กอ่าเด็กเล็ก แต่รอเบียนี่เด็กเด็กแบบบอกอัตติฟลูอย่างนี้เด็กเด็กติฟ
รอเรีย
เด็กเล็กอยู่
รอเรีย
นาซาระอัตติฟลูอิลัตตออิริมองไปยังอะไรอัตตออิร
นก
นกอ่าตอยรุนหรืออัตตออิรแปลว่านก วะฮุวะ หมายถึงฮุวะตัวนี้คือเขาเขาคือใครนกตัวนั้น อยู่ฮัลลิกุ บิน ร่อนอยู่อะไร ฟิสซามาอี อ่าบินอยู่บนท้องฟ้า อ่าอยู่ในท้องฟ้าไม่ใช่บนท้องฟ้า บินอยู่ในท้องฟ้า ฟะอาฮับบะเด็กคนนั้นก็เลยเป็นไงรักหรือชอบ
ชอบ
ไอยาตีระมิสละหู อยากที่จะ บินได้เหมือนกับอะไร
นก
เหมือนกับนก
ปี
ฟะอาฮับบะ เขาก็เลยชอบ อาฮับบะยุฮิบบุแปลว่ารักหรือชอบมุฮิบบุน อินนีอุฮิบบุกะฟิลลาห์แท้จริงฉันรักท่านเพื่ออัลลอฮ์ ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะบางคนที่เคยเรียนมาแล้วก็ต้องต้องใจเย็นๆนิดนึง <laughs> นาซารติฟลูนาซาร นาซาร อ่านาซารนี่เป็นอะไร ฟิอะไรดีบาซิน ฟิอลูมาตินอ่าเป็นกริยาที่ผ่านไปแล้ว อัตติฟลูเด็กอันนี้ไม่ใช่กริยาเป็นคำนาม ใช่ไหม อีลาอัตตออิรินะเด็กมองไปยังนกนกก็ไม่ใช่กริยาเป็นคำนาม วะฮุวะยุฮัลลิกุนกตัวนั้นกำลังบินร่อนวนเป็นวงอยู่นะบินร่อนอยู่ ฟิสสมาอายุฮัลลิกุ นาซารอายันซุรุ นะเรามองดู ฮัลละกอ ยุฮัลลิกุ นะ แปลว่าบิน บินวนหรือร่อน นะฮัลแล้วก็อยู่ฮัลลิกุ นะ วะฮุวะยุฮัลลิกุฟิสสมาอินกบินร่อนอยู่ยุฮัลลิกุเป็นเฟียอะไร
มุดอริ
เฟียมุดอริรู้ได้ยังไง
ยา
มียาอยู่อ่า ฟาอะฮับบะ ฟาอะฮับบะไอยาตีรอมิสละหูฟาอะฮับบะเขาก็เลยรักชอบ อะฮับบะ
ฟ
ยูฮิบบุ อะฮับบะยูฮิบบุแปลว่าอะไร
ชอ
ชอบรักหรือชอบ เวลาอาหรับพูดกันยัลลยาฮะบีบีแหมที่รักพูดแบบฮะบีบเห็นไหมฮะบีบคนที่รัก ฮะบีบบิมานะมะฮบูบ ฮะบีบุน
ฮาบีบะ
อ่าฮะบีบ ก็คือมะฮบูบ เป็นที่รัก อ่าฮะบีบุนหรือมะฮบูบยาฮะบีบีอ่าโอ้ที่รักเลยยาฮะบีบียาฮะบีบตีอ่า จะบอกแฟนเป็นไงกลับไปบ้านกลับไปอ่าผู้ชายกลับไปก็ไปบอกแฟน
บอกหลังห้องอะอาจารย์
อ่าอ่าบอกรักยาฮะบีบะตี นะ
บอกหลังห้อง
อันนั้นบางคนผู้หญิงชื่อฮะบีอะไร
ฮาบีบะ
ฮะบีบะหรือฮะบีบอ อ่าคนไทยเรียกฮะบีบอ ก็คือเป็นที่อะไร อ่าเป็นที่รักอ่าที่รักที่รักจ้ะ เอ่อฮะบีฮะบีบี อ่าอ่าภรรยาก็บอกกับสามีว่ายาฮะบีบีสามีก็บอกฮะบีบะตีโอ้โหหวานกัน อะ
อาจารย์เคยบอกคนหลังห้องครับ
อะไรนะ
เคยบอกคนหลังห้องครับ
ก็บ่อยอยู่ ฮะบีบียาฮะบีบีใช่ไหมอย่า บางทีครูที่สอนเขาจะเรียกนักเรียนเด็กๆเนี่ยยาฮะบีบีล่า นี่อย่าทำอย่างนี้อะไรเงี้ย คือเป็นคำเรียกก็เพราะดีนะ ที่รักจ้ะอย่าทำอย่างนั้นสิจ้ะ ฟังดูแล้วแบบเออลื่นหูเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย อะไรเงี้ย หรือไอ้นั่นไง ใช้คำนี้ฮะบีบียาฮะบิบตีอะไรก็
อาหรับมีเฮ้ยเฮ้ยไหมครับ
มีเหมือนกันพวกซูดานใช้เหมือนกัน ซูดานใช้เฮ้ยเหมือนคนไทยอ่ะ
ในซาอุใช้ไหมครับเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยได้ยิน
ไม่มีไม่มีศัพท์ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า มันเป็นคำเรียกก็แต่ว่าซูดานจะมี เดินเดินไปชายเฮ้ยอย่าเฮ้ยเรียกเฮ้ยเฉยเลยหันไปอ้าวเฮ้ย มันเรียกเฮ้ยเหมือนกันเว้ย ซูดานเนี่ยโดนเต็มๆอย่าเฮ้ยเนี่ย แต่อย่าอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยนะอย่าเฮ้ย ซูดานใช้แต่ว่าซาอุไม่ไม่ไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่า อ่าฟาอะฮับบะเออะฮับบะเป็นฟีอะไรเนี่ย เป็นฟีมาดีหรือมุฎอริอ่ามุฎอริหรือมาดีใครบอกมุฎอริยกมืออะฮับบะ
ดูแล้วก็มีอ่ะนะ มีฮัมซะ
เออ อ่าเกิดเกิดความ อ่าบรรดานักฟุกอฮะเกิด นักอุลามะเกิดความขัดแย้งกันขึ้น นะมัซฮับชาฟีก็บอกว่าเป็นเฟียมาดี ข้างมาลิกีบอกว่าเป็นเฟียมุฎอริ อะฮับบะ อ่า อะฮับบะ อ่าสังเกตสังเกตคำ
มาดี
อะฮับบะยูฮิบบุเห็นไหมแสดงว่า
มาดี
ตัวนี้เนี่ย
มา
อะฮับบะเนี่ยเป็นเฟียอะไร เฟียมาดี
มาดี
ยูฮิบบุเป็นมุฎอริ มุฎอรินอกจากจะมียาข้างหน้าแล้วข้อสังเกตอีกอันหนึ่ง เฟียมาดีเนี่ยจะลงท้ายด้วยฟัตฮะ
อืม
เฟียมาดีลงท้ายฟัตฮะตลอดเลยนาซอรอไม่มีนาซอรุไม่มี นาซอรอกาตาบะจาลาซะ
แล้วต้องมีอาลิฟตลอดใช่ไหมครับ
ฮะ
อะฮับบ้าเนี่ยต้องมีมาดีต้องมีอาลิฟตลอดหรือเปล่าฮะ
มีตลอดฮะมีตลอดเลย นะอะฮับบะยูฮิบบุ นะ อะฮับบะยูฮิบบุ นะ ฟะอะฮับบะเขาก็เลยรักหรือชอบอายะตีรอที่จะเป็นไงตอรอยะตีโร
บินนก
อายะตีรอมิสละหูอยากที่จะบินได้เหมือนนกอ่าทีนี้ตอรอยะตีโรแปลว่าบิน นะตอรอ ยะตีโร
ตอนบิน
นะตอยรุน แปลว่าบินหรือนกนะ ตอรอบินนะตอรอยะตีรุเพราะฉะนั้นตอรอยะตีรุนี้เป็นเฟียอะไร
เป็นมุดอและ
เฟียมุดอระอ่าอายะตีรอมิสละหู จริงๆมันมีมันก็ต้องอ่านอายะยะตีรุนั่นแหละแต่ว่ามันมีอันมาอยู่ข้างหน้าเลยอายะตีรอนะอันนี้เดี๋ยวเราต่อไปได้เรียน
อันนี้เป็นกิริยาใช่ไหมคะอาจารย์
นะนี่คำกริยาล้วนๆเลย
ที่เป็นต่อ ตัวเนี้ยถ้าเป็นภาษาไทยเขาว่าเป็นกิริยาที่จะเอาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
คืออะไรนะเรียกอะไร อาจารย์เขาเรียกเรียกอะไรคะกิริยา
ตัวไหน
ที่เป็นกิริยา
คำว่า
ดอและ
มุฎอริอ่า มาดีมุฎอริอัม
ต้องเขียนว่ามาตีคือกิริยาอะไรมุดอและอะไร
<laughs> มาดีคือกริยาที่เป็นไง ที่เป็นอดีต ทำแล้วแล้วก็ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเราเราเราแปลเนี่ยมันก็จะไปไปตรงกับการแปลด้วย อย่างถ้าเราบอกว่า ถ้าเราบอกว่า เราบอกว่าดอรอบะ สมมติเราบอกว่าดอรอบะ มุฮัมมัดุน กัลบัน
ได้หรือเปล่า
มุฮัมมัด
ดีหมา
อันนี้แปลว่าอะไร มุฮัมมัดได้ตีแล้วตีอะไรตีสุนัขตัวหนึ่งได้ตีแล้วจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วโดนตีไปแล้วหมาเรียบร้อยโดนตีไปแล้ว
ดีแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเราบอกว่ายะดริบู
ดูมุฮัมมัด
ยะดริบูมุฮัมมัดุน กัลบัน อ่าตัวอื่นไม่ต้องเปลี่ยนเลย เราต้องแปลว่ามุฮัมมัดอะไร
กำลังตีหมา
กำลัง ตีสุนัขตัวหนึ่งหรือจะตีสุนัขตัวหนึ่ง กำลังตีหรือจะตี อย่างนี้เป็นต้น นะมันมีข้อแตกต่างกันในการแปล
อาจารย์ครับ อาจารย์ในประโยคนี้มีมีคำว่าบินอยู่สองคำอาจารย์มีอยู่ฮัลลิกูกับยาตี ยาตีเหรอ
อ่า
มันต่างกันไงป่ะอาจารย์
ต่างกันสิ อย่าตีรูปบินธรรมดา แต่อยู่ฮัลลิกุนบินร่อน ตะฮลีก อ่าเพราะนั้นคำว่าฮัลละกอ ที่บ้านเราก็ไปทำฮัลละกอกันอ่ะ เอ่อ
อ๋อบิน
ไปนั่งล้อมวงกัน
บินวน
ถ้าใช้กับนกนกนกก็บินวนเป็นวงกลม อ่านี่ศัพท์ใช่ไหม อ่าครูก็ไม่อยากจะบอกไปเยอะเดี๋ยวมันจะจะจดกันไปเรื่อย
บินวนเนี่ยบินบินเป็นวงกลม
อ่า อย่าตีเราบินธรรมดาแต่ว่าอยู่ฮัลลิกุบินร่อนเป็นวง เพราะนั้นฮาละกอไปทำฮาละกอแปลว่าอะไร
ล้อมวง
ล้อมวงกัน ล้อมวงกัน อันนี้อัลอัลอัล อัลฮัลละกอนี่เรื่องถ้าไปใช้เรื่องฮัจเนี่ยแหละคำเดียวกันนี่แหละ แปลว่าโกนอะไร โกนหัว ตะฮลีก อัตตะฮลีกอัลคอสตัดให้สั้นหรืออัตตะฮลีกโกนหัว นะ เพราะนั้นฮัลลาก็ นะฮัลลาก็ก็เลยแปลว่าช่างอะไรช่างช่างตัดผมนะอ่าไปเป็นได้ ข้อสาม อ่าตัวอย่างนะ ข้อสามบอกว่าฮับบะติล
ฮาวะ ซิฟูไลลัน ไลลา
ฮับบะติลอาวาซิฟุไลลันก็บอกลมเนี่ยได้พัดแรง นะลมพายุอาวาซิฟแปลว่าพายุลมพายุได้พัดอย่างรุนแรง ไลลันเมื่อยามค่ำคืนตอนกลางคืน ฟาอัตฟาติลมาซอบีฮะ ก็เลยทำให้เป็นไง ตะเกียงหรือไฟเนี่ยดับกันหมดเลย นะ วักตะลาอัตวักตะลาอัต บะดัลอัชญาริ แถมเป็นไงไปถอนรากถอนโคนต้นไม้บางต้นซะอีก อ่า
ต้นไม้ล้มเหรอ
อ่าต้นไม้ล้มพูดง่ายๆ ฮับบะแปลว่าพัด นะ ฮับบะติลอาวาซิฟู ลมพายุได้พัดกลางคืนฟาอัตฟาติลมาซอบีฮะ ก็เลยเป็นไงทำให้ดับ มาซอบี มิสบาห์อะไรมิสบาห์ อ่ามิสบาห์แปลว่าตะเกียง นะ อัลมาซอบี วักตะลาด ถึงกับเป็นไงถอนรากถอนโคน ก็ละอิกตาลานะ บาดัลอัชญารี ต้นไม้บางต้น ในคำนี้มีคำกริยาอยู่สามคำ นะคำที่หนึ่งคือคำว่าฮับอะไร ฮับบัต ฮับบัตจากฮับบะ นะแต่ว่าเขาใส่ตาเพราะว่า ฟาแอนหรือประธานเนี่ย เป็นอาวาซิฟ นะเป็นมุซาเป็นมุอันนัสนะก็เลยใส่ฮับบัต ฮับบัตฮับบัติลอาวาซิฟูนะลมพายุพัดตอนกลางคืน นะ เนี่ยพัดจบไปแล้วเรียบร้อยได้พัดแรงกลางคืน นะฮับบัตเป็นเฟียอะไร เฟียมาดี
แล้ว
นะ ได้พัดไปแล้วเมื่อยามค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็วะอัตฟาติลมาซอบีฮะทำให้เป็นไง ไฟเป็นไง ตะเกียงหรือไฟดับไปแล้ว วักตะลาติลวักตะลาวักตะลาดบาดัลอัชญาริ แล้วก็เป็นไงขุดรากถอนโคน นะ ต้นไม้บางต้น นะมีคำเฟียตัวไหนอีก อัตฟาอะนะอัตฟาอะแปลว่าอะไรทำให้ดับ นี่ก็เป็นเฟียเฟียอะไรเอ่ย
อัลฟา
มาดี
อัลฟา
เฟียมาดี นะเฟียมาดี แล้วก็วักตะลาด เฟียอะไรดี
มาดี
ทำ
มาดี
มาดีเช่นเดียวกัน นะวักตะลาด
มีอาลีฟเลย
นะ
บอกไม่ได้ บะดูแปลว่าอะไร บะดอแปลว่าอะไรครับอาจารย์
บางตอนเป็นบางส่วน บางส่วนบางอันบางต้นบางแล้วแต่ว่าจะไปอยู่กับอะไร
บนก็มี บางต้น บางต้น
อ่าประโยคต่อไปนะ สตออัลซิบู อะลัลฆอนามี
สตอ
ฟัฟตารสวาฮิดะตัน
อืม
วะฟัรฮาริบัน อ่าสตอยัสตูถ้าใช้กับโจรแปลว่าปล้น ในที่นี้แปลว่าอะไรดี สุนัขจิ้งจอกอัลซิบุนะหมาป่า
ขโมย
ได้เข้ามาทำอะไร
ได้
อะลัลฆอนามี ได้เข้ามา
ได้เลย
เอ่อขโมยแกะ
แกะ
กอนำ ฟัฟตารอซาแล้วก็เป็นไง ตะคุบไปตัวหนึ่ง
เอา ใช้คำว่าตะคุบนะครับอาจารย์
ตะคุบ คาบไปตะคุบไป วะฟัรฮาริบันเสร็จแล้วก็เป็นไง วิ่งหนีไป วะฟัรระ ฟัรระไปหนีฮาริบัน นะ ในคำนี้ก็มีเฟียอยู่สามตัวเหมือนกัน คำว่าสตอ ยัสตู เฟียอะไรสตอเนี่ย
มาดี
เฟียลมาดีเอ่อ แล้วก็ฟัฟตารอซา นะได้คาบเหยื่อไปเนี่ยนี่ก็เป็นเฟียอะไรเหมือนกัน มาดีเช่นเดียวกันวะฟัรรอ ฟัรรอยาฟิรุหนีไป นะฟัรรอก็เป็นเฟียมาดีเหมือนกัน
หนีไป รีบ
อ่าข้อห้าเขาบอกว่า โอดคุลิลบุสตานะจงเข้าไปในสวน โอดคุลิลบุสตานะ โอดคุล
เก้า
นะโอดคุลิลบุสตานะวะมัตเตีย นัฟซะกะบิมังซอริฮิ วะลาตะบัส บิอัซฮาริฮิวะซิมาริฮิ เขาบอกว่าท่านเนี่ยจงเข้าไปในสวน วะมัตเตีย นะ บุสตานแปลว่าสวนนะ วะมัตเตียแปลว่าจงไปหาความสุข หาความสุข แสวงหาความสุขความสำราญความรื่นเริงใจนี่นะนับสกะตัวของท่าน บิมันซอริฮีด้วยกับอะไรภาพมันซอดคือภาพ ในสวนอ่า ในสวนมีต้นไม้เยอะเลยมีต้นไม้มีดอกไม้มีผลไม้ อ่าท่านจงเข้าไปในสวนวะมัตเตียนับสกะและจงทำให้ ตัวของท่านมีความสุขด้วยกับภาพของมันวลาตาบัสแต่ว่า ท่านอย่าไปอะไร อย่าไปเด็ด บิอัลฮาริฮีวาซิมาริฮีอย่าไปเด็ดดอกไม้แล้วก็ผลไม้ของเขา ตาบัสคือไปสร้างความเสียหายนะโดยการไปเด็ดนะ ดอกไม้ของเขาแล้วก็ผลไม้ของเขา อ่าคำนี้ประโยคนี้ก็มีเฟียอีกเหมือนกัน อุดคุลเฟียอะไรอุดคุล เฟียลุลอัมเป็นคำสั่งท่านจงเข้าไปอ่าเป็นเฟียลุลอัมอุดคุล นะแล้วก็มัตเตียล่ะ เฟียลุลอัมเหมือนกัน มัตเตีย วลาตาบัสท่านอย่าไปทำความเสียหาย อาบาซะ นะยะบาซู วลาตาบัสนี่เป็นเฟียอะไรมีตาอยู่ข้างหน้า เฟียอะไรมีตาอยู่ข้างหน้าเฟียมูดอเร